เพื่อนๆรู้หรือยังว่ามือถือ Android ของเราสามารถทำแป้นพิมพ์ลัดได้เหมือน iPhone เลยนะ ซึ่งจะช่วยพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ให้ตอบแชทง่าย ตอบแชทไวค่ะทุกคนค่ะปกติเวลาลูกค้าทักมาเราจะตอบข้อความเดิมๆซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัญชีหรือที่อยู่หรือว่าช่องทางการติดต่อในลิ้งค์นั้นลิ้งค์นี้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์หรือก๊อปปี้มาวางอย่างเงี้ยเสียเวลาทุกคนเราสามารถทำแป้นพิมพ์ลัดในมือถือ Android ของเราไว้ได้เลยจ้าอยากรู้ตามครูพินมาเลย ให้เราเข้ามาที่ Messenger หรือ Line นะคะ เพื่อพิมพ์ข้อความได้เลย จากนั้นให้เรากดตรงตัวคลิปบอร์ดเนี่ยค่ะ ที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมเหมือนเป็นแผ่นกระดาษตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้เรากดดินสอนะคะ ของครูพินมันดินสออยู่ด้านขวามือกดเข้าเลย แล้วก็กดบวกค่ะ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการ จัดเก็บไว้ในคลิปบอร์ดแล้วก็ใช้งานบ่อยๆ อย่างของครูพินก็อาจจะพิมพ์ ถ้าลูกค้าทักมาเราก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาส่งเลขบัญชีอย่างเงี้ยเราก็จะพิมพ์ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็กดบันทึกค่ะทุกคนค่ะ มันก็จะถูกตรึงไว้ในคลิปบอร์ดของเราเห็นไหม ตัวนี้มันจะอยู่ตลอดเลยค่ะ มันจะไม่หายไป ปกติถ้าเราก๊อปปี้ข้อความอะไรมา มันจะอยู่ได้แค่ 24 ชั่วโมงนะคะ ของครูพิน มันก็จะหายไป แต่ตัวนี้ถ้าเราตรึงไว้ มันจะอยู่ตลอด สามารถดึงมาใช้งานได้ตลอดเลย สมมุติว่าลูกค้าเขาพิมพ์มาเขาขอเลขที่บัญชีใช่ไหม แล้วก็กดคลิปบอร์ดตรงนี้1ครั้ง แล้วก็เลือกเลขบัญชีของเรา แล้วก็ส่งไปให้กับลูกค้าได้เลยเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรึงไว้นะคะ ตรึงข้อความนี้ไว้ได้หลากหลายข้อความอย่างเราจะเห็นตัวอย่างของครูพินก็มีทั้งที่อยู่ มีทั้งติดต่อสอบถามมาที่ลิ้งค์นี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็เนี่ยมีเลขที่บัญชีอะไรเงี้ย ก็จะเป็นตัวที่ครูพินตอบลูกค้าบ่อยๆซ้ำๆอะไรเงี้ย ครูพินก็จะเอาไว้ในคลิปบอร์ดแล้วมันก็จะไม่หายค่ะ เวลาที่เราจะตอบลูกค้าเราก็จะกดแค่คลิปบอร์ดมันก็จะอยู่ในนี้เลย เห็นไหมคะ ใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะครูพินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูพินด้วยจ้า